สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ เป็นกระบะสำหรับติดรถบรรทุกนะครับ ใหม่เลยครับสินค้าใหม่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สวัสดีทุกคนครับวันนี้พาทุกคนมาดู ไม่ใช่รถกระบะนะครับ แต่ว่าเป็นกระบะครับ กระบะที่จะสำหรับชาวเกษตรกรหรือคนที่มีธุรกิจในเรื่องของการขนส่งนะครับ เกี่ยวกับโลจิสติกทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นขนข้าวขนอ้อยขนมันนะครับ วันนี้มานำเสนอในเรื่องของกระบะครับ พาครูไพโรจน์ได้มาดูนะครับ ก็ได้เห็น เพราะว่าที่บ้านท่านก็จะเป็นในเรื่องของอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นมันอ้อยยางนะเนี่ยตามนี้ อันนี้ถามราคาเขาแล้วเป็นเท่าไหร่ครับคุณนายนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่าราคาถ้าเรารับมาเอง
อืม
ค่าขนส่งเองนะครับ
ครับผม
ไม่รวมติดตั้งคือมาเรามาจัดการในทุกอย่างครับเฉพาะสินค้าที่ว่าลูกกระบะพร้อมกับบังโคลนที่เป็นพลาสติกตัวนี้นะครับ
ครับ อ่าครับผม
ทั้งชุดนี้นะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
ใช่ครับ
หมายถึงว่าถ้าผมมีรถ
ฟังไม่ผิด ใช่
ผมไปรับมาแล้วก็จัดการติดตั้งเอง
คือบางทีท่านซื้อรถมาอาจจะไม่อาจจะไม่ได้ปิกอัพหรือว่ากระบะท้ายเนาะบางทีทุกวันนี้มันมีแล้วครับคือขายเฉพาะแชสซีแล้วก็ล้อหลัง
อ่า ครับผม อืม อ๋อ
แล้วก็หัวเก๋งขับมาไม่เอากระบะท้ายก็มาเอาตัวนี้ไปติดตั้งได้เลย
ก็ อืม อ๋ออย่างเช่น
อย่างนี้ครับ
เราอาจจะมีรถเก่า
ใช่มีรถเก่าก็ได้รถใหม่ก็ได้
รถเก่าเราก็ซื้อไอ้ตัวนี้ไปใส่ รถเก่าก็ได้ รถใหม่ก็ได้อืม
ใช่ครับผม
ในกรณีที่ไม่มีกระบะ
ครับ
อันนี้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
อืม อันนี้คือ
ถูกนะครับ
ถูก ถูกใช่ไหมครับ
ถูกมากนะครับนี่
อืม
แล้วก็ดูครับรายละเอียดชิ้นงานครับเพิ่มความสวยงามเข้ากับตัวตัวรถแล้วก็ดูครับความแข็งแรง
อืม อืม ลองเปิดให้ดูหน่อยครับ เปิดให้ดูหน่อยครับอย่างเช่นอะไรตัวนี้จะมีที่ล็อกเปิดเนาะอืม
อ่าก็จะเป็น ใช่ครับเปิดล็อกนี้
อืม
เปิดได้สามทิศทางเลยนะครับเปิดได้สามทิศทางนี่ฮะเปิดง่ายครับ
อ๋อ อืม เปิดออกมา
นี้เลย
อ้าว เป็นแบบนี้
เอาโซ่นี้ออกก็สามารถพับลงกว่านี้ได้นะครับ
อืมแล้วก็เปิดด้านนู้น เปิดด้านนู้นเปิดเปิดได้ทุกทิศทาง
ใช่เปิดได้นู้นเปิดได้นู้น ได้ครับ
นะครับอืมถ้า
สะดวกในการค้นถ่ายสินค้าได้เลยนี่ตัวนี้
อืม
เป็นกระบะพื้นเรียบครับเนี่ยจะเป็นกระบะพื้นเรียบแล้วก็จะมีลอนเพิ่มความสวยงามแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับพื้นกระบะ
อื ม
น้ำหนักไม่เยอะครับตอนนี้น้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมแค่นั้นเอง
อืม
แต่สามารถรับน้ำหนักบรรทุกได้สามตัน
สามตัน
ครับ
หมายถึงว่าไอ้กระบะตรงนี้ ร้อยห้าสิบกิโล
ใช่ครับนี่พื้นกระบะตัวนี้นะฮะประมาณนี้
อืม เป็นแบบนี้นะครับ
ครับผม
อืม
รับน้ำหนักบรรทุกได้สามตันแล้วก็
ถ้าถ้าในกรณีที่จะให้ทีมช่างไปติดตั้งให้นะครับ
ในกรณีที่ให้ช่างไปติดตั้งก็จะมีค่าจัดส่งมีค่าติดตั้งนะครับรวมอยู่ที่ประมาณอ่า สามหมื่นเก้าพัน บาท
อืม
ครับผม สามหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
อ๋อ ถ้าในกรณีที่ให้ทีมช่างติดตั้งให้ สามหมื่นเก้าพัน บาท อืม มันเปิดลงได้แบบนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเราต้องเปิดตัวนี้ด้วยนะครับเปิดล็อกตัวนี้ด้วย
อ๋อถ้าถ้าในกรณีที่เราจะเปิดด้านท้าย เราจะหมุนตัวนี้ออกเนาะ เนี่ยตัวล็อกตัวนี้ออกเนี่ย
ใช่ครับ เดี๋ยวยกอันนี้ออกครับ
อืม อืม
ยกนี้ขึ้น
อืม
นี่ครับแบบนี้เลย
อ๋อมันสามารถที่จะแบบเปิดแบบอิสระได้นะครับนี่
ใช่ครับ
อ๋อจะเป็นอย่างนี้ครับ โอเคเลยนะครับนี่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทก็ถือถือว่าโอเคครับมันก็สามารถที่จะติดได้กับรถกระบะทั่วๆไปอย่างเช่น อย่างเช่นคุณนายอ่าอย่างเช่นกระบะคันนี้นะครับถ้าในกรณีที่อยากจะเปลี่ยนก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เอามาใส่ได้เลย
ได้ครับ ก็จะมี
อืม
ยกตัวเก่ากระบะที่เป็นตัวเก่าข้างหลังออกครับผมยกขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับค่าใช้จ่ายเนาะ
ยกตัวเก่าออก อืม อืม
ในการยกของเก่าออกอย่างนี้ฮะ
ครับผมอ่าก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
เปลี่ยน เปลี่ยนธุรกิจมาเป็นแบบนี้นะครับเปลี่ยนการจัดส่งขนส่งมาเป็นแบบนี้
อันนี้อันนี้คือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแต่ถ้าติดตั้งให้ก็ สามหมื่นเก้าพัน บาท
ใช่ครับ
ไปดู option ตัวที่สองนะครับอันนี้จะเพิ่มเข้ามาตรงที่มันมีอะไรครับนี่
ตัวที่สอง ตัวนี้ option ครบเลยครับมีลูกกระบะแบบนี้เลยให้มาแบบนี้
อืม อืม
ให้ ซุ้มล้อหรือว่าบังโคลนที่เป็นสแตนเลส
อ๋ออันนี้บางโคลนเป็นสแตนเลสด้วยอืมอัปเกรดขึ้นมา
ใช่ครับผม นี่ครับสวยครับ
สแตนเลส
ลูกกระบะบังโคลนสแตนเลส ย้ายไฟท้ายแล้วก็ติดตั้งไฟท้ายเพิ่ม
อ๋อมีไฟท้ายให้ด้วย
แล้วก็ กันชนท้าย
อืม
แล้วก็เฟรมเหล็กที่ติดตั้งทะเบียนแผ่นป้ายทะเบียนนี่ครับให้ครบชุดอย่างนี้เลยครับครบเซตครบชุดเลย
ครับผม เป็นแบบนี้เลย
ใช่ครับ ตัวนี้ แล้วก็นี่ครับข้างใน
อันนี้ก็จะมี
แผ่นยาง
แผ่นยาง
ปูพื้น
แผ่นยางปูพื้น
เต็มเลยนะครับแผ่นเต็มเลย
อืม หนาด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อืม นี่ครับปูพื้น
ออปชั่นครบเลยครับตัวนี้
ชุดนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
นี้พร้อมติดตั้งเลยครับอยู่ที่ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาท
พร้อมติดตั้งสี่หมื่นเก้าพันบาท
พร้อมติดตั้ง ใช่ครับ ครับครบเซตเลย
จังหวัดไหนบ้างครับที่รับติดตั้งแล้วก็
ก็ จังหวัดที่เราสามารถไปได้จะส่งได้ง่ายเช่นในเขตภาคอีสานหรือว่าแล้วแต่จะคุยกันนะครับ
อืม
ถ้าสนใจจริงๆหรือว่าอยากทราบรายละเอียดจริงๆยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ
อืม สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับพร้อมติดตั้งเป็นแบบนี้เลยครับท่านก็ลองโทรเข้าไปสอบถามดูนะครับส่วนใหญ่ถ้าในกรณีที่เป็นแถวภาคอีสานครับก็ลองโทรไปสอบถามดูได้ถ้าในกรณีที่เป็นรถซิ่งรถอะไรต่างๆที่ต้องการที่จะแบบใช้งานในเรื่องของการที่จะบรรทุกแบบหนักๆครับ ต้องชุดนี้เลยครับ มีทั้งราคาประหยัดแล้วก็ราคาแบบ full option นะครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีบังโคลนสแตนเลสให้แล้วก็จะมีผ้ายางให้ข้างบนนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ
ใช่ครับ
หนาด้วยนะครับ
ครับหนาอย่างหนานะครับ
ยางหนาแล้วก็จะมีนี่ครับกันชนด้านหลังที่เป็นสแตนเลส นะครับแล้วก็จะมี
นี่
ที่ติดกรอบป้ายให้ด้วย
แผ่น กัน
อันนี้ก็จะเป็นลูกยางครับกันชนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาแบบเดิมๆแบบราคาถูกๆก็ตัวนั้นแหละครับ
ลูกยาง
สามหมื่นเก้าพัน บาทก็ต่างกันอยู่ หนึ่งหมื่น ครับก็ลองเลือกแล้วก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าท่านอยากจะได้แบบไหนนะครับ โอเคนะครับหมายเลขโทรศัพท์ในการที่จะติดต่อสอบถามครับ
ครับผมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง สี่ เก้า แปด หนึ่ง หก ครับผม
ศูนย์ เก้า สาม
ครับผม ศูนย์เก้าสามสามสองสี่
สามสองสี่
เก้าแปดหนึ่งหกเดี๋ยวแจ้งเบอร์ละเอียดแล้วก็อะไรต่างๆไว้ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับ
เก้าแปดหนึ่งหก อืมรายละเอียดเบอร์โทรต่างๆเดี๋ยวผมจะลงไว้ด้านล่างคลิปนะครับในเรื่องของการติดต่อทาง
ครับผม
Facebook แล้วก็ข้อมูลการติดต่อทางเพจนะครับจะมีรูปให้ท่านได้ลงดูชัดเจนนะครับ นะครับ ความกว้างก็อยู่ที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบครับแล้วก็ความยาวจากด้านหน้าถึงด้านหลังอยู่ที่
สองเมตร
สองจุดสี่แปด เมตรนะครับหรือว่าสองร้อยสี่สิบแปด
สี่สิบแปดใช่ครับ
เซนความสูงก็อยู่ที่
ความสูงที่
สามสิบหกเซนติเมตรนะครับนี่ครับมีหลายรุ่นหลายราคา
สามสิบหกเซนติเมตร ครับผม ได้หมดเลยครับสติกเกอร์แบบนี้ตกแต่งให้
สติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับกลางคืนมันจะสะท้อนแสงทำให้เรามองเห็นแต่ไกล
ใช่ครับ พร้อมใช้งานสีก็เป็นสีเดียวกันก็คือสีขาว
อืม เป็นสีขาว
ใกล้เคียงกับสีขาวที่เป็น ของ Isuzu ของ Toyota เลยนะครับ
มีสีเดียวใช่ไหมครับ
ก็ถ้าอยากได้สีอื่นตามที่ลูกค้าต้องการก็บวกเงินเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทในการทำสี
อ๋อทำสี
ใช่ครับผม
เพิ่มอีกหนึ่งหมื่นบาทอื
ใช่ครับ ก็แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าว่าอยากได้สีอะไร
ม แต่จริงๆ การใช้งานบรรทุกมันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องสีเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเราจะเน้นในเรื่องของการบรรทุกซะมากกว่า
นะครับก็ใช่ครับ ครับขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าครับ
อืม สองหมื่นเก้าพันบาทโอเคนะครับวันนี้พาทุกคนได้มาดูกระบะครับกระบะไม่ใช่รถกระบะนะครับเป็นกระบะที่ใช้ในการที่จะขนส่งแล้วก็บรรทุกนั่นนู่นนี่ตามที่เห็นครับอันนี้คือเปิดแล้วนะครับเปิดให้ท่านได้เห็นว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับผมถ้าสนใจรายละเอียดเบอร์โทรผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับข้อมูลการติดต่อทาง Facebook พวกนี้นะครับ อืมก็เป็นทางเลือกครับสำหรับเกษตรกรแล้วก็ผู้ที่อยากจะมีรถในเรื่องของการที่จะไปบรรทุกตรงนั้นตรงนี้ครับผม โอเคครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ